ถ้ายอมกันถ้าก้าวไกลยอมภูมิใจไทยยอมก็กลายเป็นรัฐบาลเก้าพรรคการเมืองไม่ต้องเอาเสียงสวเลยสักเสียง ส่วนพรรคที่เก้าครับ ก็คือพรรคภูมิใจไทย มันก็ต้องมีการคุยกันเพราะภูมิใจไทยยืนยันเจตนาอย่างชัดเจนว่า ว่าจะไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคการเมืองที่จะแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง และก้าวไกลก็บอกว่าไม่เอากัญชา ถูกกฎหมายกัญชาต้องเป็นยาเสพติดเหมือนเดิม นี่มันมี ข้อขัดแย้งกันในเรื่องนโยบายอย่าง ชัดเจนและสำคัญ ดังนั้น เพื่อไทยเขาได้ประโยชน์ตรงนี้ครับ เพื่อไทยเขาได้ประโยชน์ตรงนี้ นั่นคือถ้าก้าวไกลยอม ก็จะเจรจากับ ภูมิใจไทยได้เช่น การแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองพรรค ก้าวไกลอาจจะยอมไม่เสนอ ในสมัยประชุมสภา ชุดที่ยี่สิบหกชุดนี้ สภาผู้แทนราษฎรชุดที่ยี่สิบหกจะไม่เสนอแต่ไม่เลิกนโยบายนี้ นี่ก็สามารถ เป็นเงื่อนไขในการยอมได้ครับ หรือ นโยบายกัญชานั้นจะต้องร่วมกันพิจารณา ว่าควรจะอยู่ในขอบเขตใดและตั้งคณะกรรมการร่วมกันระหว่างพรรคก้าวไกลกับภูมิใจไทย เพื่อจัดการ ออกกฎหมายเกี่ยวกับกัญชาให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากที่สุด นี่ก็เป็นเหตุผลในการที่จะยอมให้ ภูมิใจไทยเข้ามาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลพรรคที่เก้าได้ ภูมิใจไทยก็อาจจะอาศัยเหตุผลว่า เมื่อพรรคก้าวไกลยืนยันว่าในสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ยี่สิบหกนี้ พรรคก้าวไกลจะไม่เสนอ กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เข้ามาพิจารณา ตลอด อายุของสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้ก็ยอมรับเงื่อนไขนี้ได้ ในทางการเมืองถ้าจะตกร่องป่องชิ้นกันมันมีเหตุผลหมดครับ นี่ก็สามารถจะเป็นรัฐบาลแปดพรรคเป็นเก้าพรรคได้ เก้าพรรคนี้ ก็จะมีเสียงเกินสามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงเกินสามร้อยเจ็ดสิบหกก็ไม่ต้องพึ่งสวแม้แต่เสียงเดียวครับ ก็จะกลายเป็นรัฐบาลของประชาชนขึ้น โดยมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเป็นนายกรัฐมนตรี พรรคก้าวไกลเป็นพรรคร่วมรัฐบาล และ พรรคภูมิใจไทยก็มาเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ผมต้องบอกท่านทั้งหลายครับภูมิใจไทยเขาต้องเป็นรัฐบาลนะ คือเขาทำอย่างไรก็ได้เขาต้องเป็นรัฐบาลเพราะปัญหาเขามันเยอะ อย่างที่ผมบอกท่านทั้งหลายนะปัญหาของคุณศักดิ์สยามชิดชอบกับกรณีบริษัทบุรีเจริญ ปัญหาของเขากระโดง ปัญหาการก่อสร้าง รัฐสภาซึ่ง ผิดสัญญานี่เกินสัญญามาเป็นพันวันเนี่ย ถ้าถูกปรับก็เป็นเงินหลายพันล้านนะครับของบริษัทชิโนไทย ซึ่งชิโนไทยนี่ ก็รู้ว่าเป็นของใคร ปัญหามันเยอะครับดังนั้นการที่จะทำให้ปัญหานี้มันไม่ทำอันตรายต่อพรรคภูมิใจไทย ต้องมีอำนาจรัฐ คำว่าต้องมีอำนาจรัฐก็คือจะต้องเป็นรัฐบาลดังนั้นภูมิใจไทยเขาจะต้องเลือกแทงขั้วใดขั้วหนึ่งหรือแทงมันทุกขั้วละ แทงทั้งหัวแทงทั้งก้อยแทงทั้งกลาง เพื่อเป็นรัฐบาลให้ได้ นี่คือเป้านะครับเพราะเขามีปัญหา ท่านทั้งหลายครับนี่ถ้ายอมกัน ถ้าก้าวไกลยอมภูมิใจไทยยอมก็กลายเป็นรัฐบาล เก้าพรรคการเมืองไม่ต้องเอาเสียงสวเลย สักเสียงเดียว แต่ ถ้า ไม่สำเร็จล่ะครับ ไม่สำเร็จ นี่ไง ก็จะเข้าทางเพื่อไทย นั่นหมายความว่า พรรค ก้าวไกลก็จะต้องประชุมกันและพิจารณา ในการอยู่ร่วมรัฐบาล ก็เมื่อ เปลี่ยนพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลไปเป็นพรรคเพื่อไทยแล้วนี่พรรคเพื่อไทยเขาต้องการเอาพรรคภูมิใจไทยเข้ามา เพื่อที่จะเอาชนะเสียงสว แต่พรรคก้าวไกลไม่เห็นด้วย เพราะมีนโยบายที่ขัดแย้งกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองหรือเรื่องกัญชา ก็เป็น บทที่พรรคก้าวไกลจะต้องตัดสินใจ ตัดสินใจมันก็มีทางเลือกอยู่แค่ทางเดียวนะครับ ถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ต้อง ถอนตัว ถ้าพรรคก้าวไกลแถลงถอนตัวออกจากการร่วมจัดตั้งรัฐบาลแปดพรรค อันนี้ก็เสร็จแล้ว เข้าทางเพื่อไทยอีก ดิวรักเรือล่มเก่าก็จะเอาขึ้นมาพิจารณา ชายผู้จะก้าวข้ามความขัดแย้ง อย่างพลเอกประวิตรก็จะมีราคาขึ้นมาทันที แต่ท่านทั้งหลายครับ เขาก็จะใช้ ความมีเสียงข้างมากที่ผูกมัดกันอย่างชัดเจน เจรจาเพื่อบีบพลเอกประวิตร ให้ท่านยอม สนับสนุน พรรค เพื่อไทยให้เป็นนายกรัฐมนตรี การเจรจา กับพรรคประชาชาติก็จะเกิดขึ้น เพราะเขาต้องการอีก ไม่กี่เสียงนี่ครับ เพื่อไทย ภูมิใจไทย ชาติไทยพัฒนา ประชาชาติรวมพลังประชารัฐรวมสวในสายพลเอกประวิตร นี่ไง แต่แผนนี้มันก็เหลือเฉพาะทำอย่างไรจะให้พลเอกประวิตรยอม เหลืออย่างเดียว แผนที่หนึ่ง ถ้าก้าวไกลยอม ภูมิใจไทยยอมเศรษฐาก็ เป็นนายก เป็นรัฐบาลเก้าพรรค แผนที่สอง ถ้าก้าวไกลถอนตัว ก็เป็นเรื่องที่พี่โทนี่กับเสียหนู หรือครูใหญ่เนวินจะต้องทำอย่างไรก็ได้ ให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยอม สนับสนุนคุณเศรษฐา เป็นนายกรัฐมนตรี นี่คือสิ่งและเส้นทางที่เขาจะเดินไป